สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่ก็ช่วงสายๆเนาะ สิบโมงแล้ว สิบโมงครึ่งแล้วครับ คลิปนี้ก็จะมาปลูกพริกเนาะ ปลูกพริก พริกเขียวที่เราเพาะไว้เนาะ ปลูกไปแล้วร่องหนึ่งเนาะ ยังอีกร่องหนึ่ง แล้วก็เก็บพริกด้วยครับพริกขาวนู่นน่ะพริกกะเหรี่ยงแหละครับ ที่เราปลูกไว้ตั้งนานแล้วเนาะ แล้วเก็บกินไปเรื่อย วันนี้ก็ จากคลิปที่แล้วเราไปดูตั๊กแตนเนาะ ดูหลังจากที่ดูตั๊กแตนมาก็ มาปลูกพริกรดน้ำ ร้อนมากครับอากาศร้อน รดน้ำไปก็ มันแห้ง เฉา ก็เลย มารดน้ำอีก แล้วมาเก็บพริกครับ เก็บพริกไว้กิน เอาไว้ ทำในครัว เก็บพริกสด เนี่ยร้อนอากาศร้อนพักหน่อยเนาะ <laughs> เราก็ปลูกมะละกอด้วยครับ ปลูกกล้ามะละกอไว้ ประมาณ หลายต้นห้าหกเจ็ดต้นนะ ปลูกไว้เผื่อจะได้กินเนาะ สองสามเดือน สามเดือนสี่เดือนข้างหน้าก็ จะได้เก็บเกี่ยวไหม <laughs> ปลูกไปเรื่อยครับ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ พริกมะเขือตะไคร้ <coughs> กะเพราโหระพาอย่างเงี้ยแหละครับผักผักก็ยังไม่ได้ปลูกเลยครับผัก ผักแบบว่า ผักกาดหรือผักกวางตุ้งอย่างเงี้ย เราก็ยังไม่ได้ทดลองปลูกดูเลย <coughs> ดินแถวนี้ครับดินมันเป็นดินเหนียวดินกระด้างดินแบบว่า เวลา เราไม่ได้รดน้ำมันจะแห้ง แห้งและแตกระแหงเนาะมันแตก แล้วก็เลย พืชผักของเรามันก็เฉา ต้องรดน้ำให้ชุ่มตลอด ดินมันเป็นดินเหนียวครับ ดินเหนียวแข็ง แข็งกระด้างเลย เวลาไม่ได้รดน้ำ ถ้ารด <coughs> น้ำไปแล้วก็มัน มันเหนียว มันเหมือนขี้เลนเนี่ย <coughs> ไปครับ เดี๋ยวให้ดูเนาะกล้าพริกเรา เราปลูกไปแล้ว ประมาณแถวหนึ่งเนาะเนี่ยแถวเนี้ย ปลูกถี่ๆเลย เราปักหลักไว้ <coughs> ระยะห่างแค่สองคืบเองเนาะ เราปลูกเนาะ หนึ่งคืบ สองคืบเนี่ย เวลาพุ่มพุ่มกว้างขนาดนี้แหละ ให้มันพยุงกันเนาะ เนี่ยต้นต้นก่อนหน้านี้ก็นี่ ต้นที่เราปลูกรุ่นก่อนเนาะ นี่ ลูกใหญ่ๆเขียวๆอย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเก็บเนาะเนี่ยพวกเนี้ย เก็บ เราปลูกไปถึงนู่นแล้ว ต้นกล้า ปลูกแถวหนึ่งแล้ว ยังแถวนี้เรายังไม่ได้ปลูกเราปลูก <coughs> มะละกอก่อนเนาะ มะละกอหนึ่งต้นระยะห่างแค่ หนึ่งสอง สามสี่ห้าห้าคืบเอง นี่ ห่าง เราปลูกไว้ เพื่อจะได้เก็บเกี่ยวได้กินเนาะกะเพราก็มี นี่ เก็บพริกก่อนเนาะ <coughs> เราว่าจะปลูกมะเขือพวงอีกครับ เขือพวงก็แถวนี้แหละเนาะข้างบนนี่แหละนู่น เขือพวงปลูกไปแล้วครับเนี่ย ต้นมะเขือพวง น้องเขาปลูกไว้นี่ นู่น แต่ต้นนี้มันปลูกก่อนแล้วเพิ่งออกดอกเลย นี่ มันได้ผลแล้วเนี่ย เนี่ยมีดอกเนี่ย เราไม่ได้รดน้ำเลยวันนี้ น้ำมันลด มากเลย เขาสูบไปทำนาเนาะ มันก็ร่วงเหมือนกัน มดมันเยอะครับไม่ได้คุมมดเนาะ ไม่ได้คุมมดคุมเพี้ย อืม มันเป็นขั้วเหลือง ขั้วเหลืองแล้วก็ มันร่วง เพราะว่าดินแถวนี้มันแห้งเร็วเนี่ย เนี่ยมันแห้งเร็ว อันนี้ลูกเขียว เขียว ต่อไปก็เราจะปลูกแต่พริกแบบนี้แหละครับ เนี่ยพริก ต้นแบบนี้ เราปลูกแล้ว เนี่ย ไม่ได้รดน้ำก็เหี่ยวอย่างนี้แหละครับเนี่ย แล้วเพี้ยเพี้ยมันก็เข้ามาเนาะ อืม มันเป็นอย่างนี้แหละครับ เราปลูกแบบธรรมชาติเนาะเนี่ย เนี่ยมันเป็นแบบนี้ แมลงวันทองมันเจาะไปวางไข่เนาะ แต่ลูกดกอยู่นี่ นี่ลูกดกครับอ่อนเลยเนี่ย ลูกดก แต่ลูกไม่ใหญ่ เพราะว่าเราเก็บกินไปหลายรุ่นแล้วครับ ต้นมะเขือแบบนี้ โละแล้ว ไม่ปลูกแล้ว แข็ง นะ มาว่าจะถอนทิ้งก็ไม่ได้ถอนเนาะ เนี่ยมันร่วงหมดเลยเนี่ย เอฟ ซี ทุกคนเนี่ย มันเป็นขั้วเหลือง มันร่วงหมดเลยเนี่ย ก็พอได้นะ มันร่วงครับ ร่วงโรยเองเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน เรากินไม่ทันเรามันร่วง เก็บข้างล่างเลย นะครับ ให้มันออกดอกใหม่เนาะ เนี่ยมันเป็นเพี้ยอย่างเงี้ยแหละครับ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ย เนี่ยเพี้ยแป้งเนี่ย เพี้ยแป้งแบบเนี้ยมันระบาด เพราะว่ามัน ข้างบนนี้มันมีเยอะครับ อยู่ตามต้นคูนอย่างเงี้ยครับ ตามต้นคูน ขออนุญาตเก็บก่อนครับ เหลือเยอะแล้วเนาะ ได้หนึ่งครุเลยครับเนี่ยเก็บยังไม่หมดเหลือประมาณ โน่นฝั่งโน้นสี่ห้าต้นประมาณสิบกว่าต้นแล้วครับ ก็พอได้อยู่ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ย เราไม่ได้บำรุงอะไรเลยปลูกแบบธรรมชาติเนาะ ยาก็ไม่ได้ใช้ คุมเพลี้ยคุมอะไรใช้แต่น้ำลดครับใช้แต่แรงเนาะ ก็พอได้อยู่ครับ แล้วก็เอาฟางคลุมดินหน่อยหนึ่งแล้วก็ทำปุ๋ยหมักด้วย เดี๋ยวปลูกครั้งหน้าจะหาปุ๋ยหาอะไรมาบำรุงหน่อยเนาะเพื่อจะได้ดูสวยงามครับ อันนี้ก็ร่วงหมดเลยเนี่ยลูกมัน เนี่ย แมลงวันทองมันไปวางไข่แล้วมันมันร่วงมันเป็นขั้วเหลืองร่วงแล้วครับ ขอบคุณเข้ามารับชมครับเดี๋ยว เก็บให้หมดก่อนเนาะ ครับเก็บเสร็จแล้วเนาะ ได้หนึ่ง คุถังน้อย ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวจะไปเทให้ดูเนาะ เดี๋ยวไปปลูกอันนั้นก่อนครับ ปลูกมะเขือพวงก่อนเนาะ เอากล้ามะเขือพวงไปปลูกก่อน สามต้นเนาะ เขาระวานไว้ หนึ่งต้น สองต้นตรงนี้ ต้นใหญ่ๆเนาะ สามต้นครับเราปลูกเตรียมดินไว้แล้ว เราก็ปลูกเป็นแถวเป็นแนวอย่างนี้นะ ระยะห่างแค่ห้าคืบเนาะ ปลูกแบบง่ายๆเลยครับ ให้รากมันตื้นๆหน่อย จะได้หากินง่าย จะได้เลยหาเวลามันออกรากเนาะ ว่าดินดินเหนียวเนี่ยปลูกตื้นๆแบบนี้แหละครับ ปักแค่นี้ จับยึดเองเนาะ อืม อันนี้แหละ หมากถั่วแฮ ก็ไม่ได้ไปเก็บเก็บไปกินแล้วเนี่ย แค่นี้แหละครับขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ไหนลองหว่านเหยื่อดูดิ มีปลาไหม ปลามากินเหยื่อไหมตอนนี้ ร้อน มาแล้ว อ๋อ อือหือ น้ำมันลดเนี่ยในสมเนี่ย ปลาเยอะ เราทำไว้เนาะพ่อเขาทำไว้ ปลามันยังไม่มา โอ้โห เหยื่อมันเพิ่งลอยไปถึง อันนี้ก็วนมานี่ ล้อรถเราก็ยัดไว้เนี่ยให้ปลามันอยู่เนาะ <coughs> ให้ปลามันอยู่ เนี่ยปลาตะเพียนหางแดง เลี้ยงเอาไว้กิน <laughs> ง่ายๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับครับถึงบ้านแล้วครับ เทให้ดูเนาะ อือหือ นี่นะพริกโอ้อันนี้ ไม่สมบูรณ์
ลองอ่านดู
นี่ อาจที่ไหน มันไม่สวยหรอกนี่เพราะว่าปลูกแบบธรรมชาติ นี่สวยไหม
เออ
นี่
แล้วก็อ่า
ปลูกเอาไว้กินเอง ถ้าจะขายก็คัดเอา ลูกสวยๆอย่างนี้ เด็ดอย่างเงี้ย พริกแบบเนี้ย พริกสดพริกสด ถ้าบำรุง <coughs> บำรุง คุมอันนั้น คุมอะไรเนาะคุมเพี้ย ฆ่ามด กำจัดมดไล่แมลง มันจะอันนั้นครับ มันจะสวยกว่านี้ กำจัดลดมดไล่แมลงมันจะสวย ครับพอเพียงแล้วครับสวัสดีครับ